สนับสนุนโดยเบเน่พลัส บาย เบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มรัฐภูมิ ดารานักแสดงพร้อมด้วยนายประมาณเลืองวัฒนวานิชทนายความชื่อดัง เดินทางไปศาลอาญามีนบุรีตามหมายเรียกในฐานะพยานคดีที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนคริปโตเคอเรนซีทนายประมาณเปิดเผยว่าฟิล์มมาในฐานะพยานตามหมายเรียกของศาลโดยฟิล์มให้ข้อมูลว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเฉพาะในส่วนของการถูกเชิญไปเป็นวิทยากรพูดเรื่องบล็อกเชนซึ่งในงานดังกล่าวไม่ได้มีเพียงฟิล์มคนเดียวแต่ยังมีผู้เชี่ยวชาญอีกจำนวนมากทั้งนี้ฟิล์มไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือการลงทุนของโจทก์ทั้งหมดและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการใดๆของบริษัทสอเสือที่ถูกกล่าวหา ด้านฟิล์มรัฐภูมิย้ำว่าตนเองเข้าไปเป็นเพียงวิทยากรและทำโฆษณาให้กับบริษัทเท่านั้นเนื่องจากมีความรู้เรื่องบล็อกเชนและเคยเป็นอาจารย์สอนเรื่องการตลาดและการที่ผมถูกเชิญไปเป็นวิทยากรพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาคิดว่าผมมีรูปกับบริษัทไหนหากมีสักสิบบริษัทที่เขามีคดีความกันอยู่เขาก็เอามาทั้งสิบมาพูดเพื่อดิสเครดิตผมคิดว่าการกระทำแบบนี้มันไม่แฟร์ ฟิล์มยืนยันว่าไม่เคยกังวลใจแม้แต่คดีเดียวเพราะตนไม่ใช่คนที่ไปทำในสิ่งที่ถูกกล่าวหา สำหรับประเด็นที่มีการประโคมข่าวว่าฟิล์มไปเรียกเงินจากดีเจแมนและใบเตยรวม สิบสี่ ล้านบาทนั้นเจ้าตัวย้ำอีกครั้งว่าไม่เป็นความจริงไม่มีอะไรการที่ออกมาให้ข่าวมั่วคุณก็ต้องรับผลกรรมแค่นั้นเองเพราะถ้าเป็นความจริงป่านนี้ใบเตยคงพูดออกมาแล้ว ฟิล์มยังระบายความอัดอั้นว่าที่ผ่านมาเห็นว่าตนไม่พูดไม่ตอบโต้อะไรก็ต้องมารังแกไม่เข้าใจคุณบอกว่าอยากสงบแต่ไม่หยุดสักทีบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรกับผมแต่ก็มาโจมตีผมทั้งๆที่ผมไม่เคยทำอะไรใครวันหนึ่งความจริงมันจะปรากฏเพราะวันนี้ผมกับอาจารย์วิ่งหาความจริงกันอยู่และส่งความจริงทุกสิ่งให้หน่วยงานดูหมดแล้วนอกจากนี้ทนายประมาณยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าคดีที่ฟิล์มฟ้องหนุ่มกรรชัยและอี้แทนคุณนั้นได้มีการยื่นฟ้องแล้วและศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในเดือนถัดไปหากฝ่ายตรงข้ามจะฟ้องกลับก็ไม่สนใจฟ้องกลับก็ว่ากันไปในศาลว่าอะไรคือผิดอะไรคือความจริงถ้าเปิดความเท็จก็จะโทษหนักขึ้นไปอีกก็ช่วยกันไม่ได้เตือนกันแล้วอยากจะร้องก็ได้ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่นักกฎหมายแต่ก็รู้ดีเหลือเกิน
ให้ความจริงอะว่าปีไม่เกี่ยวข้องยังไง เรื่องนี้ปีไปเกี่ยวข้องโดยแค่ไปเป็นวิทยากรเขา แล้ววันที่ปีไปเป็นวิทยากรเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องบล็อกเชนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับมาบรรยายเต็มไปหมดทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนมีหมดเลยครับ มีนักลงทุนเยอะแยะได้ประชุมร่วมกัน ปีเนี่ยถือว่า วิชาการที่ที่ที่พอจะรู้อยู่อ่ะก็คงน้อยกว่าเพื่อนนะครับเพราะเป็นศิลปินนะครับก็เป็นวิทยากรก็พูดตามนั้นแล้วก็ส่วนจะมีโบชัวมาพูดประกอบก็ไปแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยรวมทั้งการลงทุนของโจทก์ทั้งหมดที่เขาร่วมลงทุนกันอะไรต่างๆนี่ก็ปีไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็บริษัทสอเนี่ยที่เขาไปดำเนินการอะไรต่างมีก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทสอและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็นเจ้าของเหรียญ ไอไอเอฟินคอยนะครับวันนี้ก็จะมาให้การเป็นพยานกับศาลนะครับตามที่รู้มาแต่ปรากฏว่า ตอนเช้าเนี่ยมันมีการนัดสืบพยานโจทก์ศาลศาลกับโจทก์เนี่ยเขาตัดพยานกันไปเรียบร้อยแล้ว พอฟิล์มโผล่เข้าไปในห้องพิจารณาคดีตอนบ่ายโมงครึ่ง ทนายโจทก์ก็ต้องการอยากไอ้เจ้าคุยคุณฟิล์มมาแล้วก็ขอให้คุณฟิล์มช่วยเบิกความเป็นพยานให้แก่โจทก์หน่อยให้แก่โจทก์นะครับศาลบอกว่าตัดพยานไปแล้วไม่อนุญาตแล้วก็สืบพยานจำเลย เพราะพยานจำเลยเขาเริ่มสืบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แล้วพยานจำเลยชุดนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟิล์มนะครับก็จำเลยก็เบิกความไปก็ ตอบทนายโจทก์ถามค้านกันไปก็ ก็มีอะไรก็เซ็นรายงานกระบวนพิจารณามาศาลก็ผมก็ขอให้ศาลบันทึกไว้ในรายงานกระบวนพิจารณานะครับว่าวันนี้ผมได้พาฟิล์มมาศาลเรียบร้อยมาตามหมายเรียกของศาลเวลาบ่ายโมงครึ่ง นะครับเพื่อจะมาเบิกความต่อศาลตามที่โจทก์ขอไว้นะครับ
หลักหลักฐานที่เรามีอะค่ะ ที่ยืนยันว่าเราแบบนอกจาก
ก็ก็ไม่มีมันมีหลักฐานอะไรที่เราไม่เกี่ยวข้องไงมันไม่มีหลักฐานอะไรที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง
มันไม่ได้อย่างนี้ อย่างนี้ครับต้องบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
แล้วเนี่ย
ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ที่มันมีคนมั่วๆเนี่ยมาพูดว่าผมเกี่ยวข้อง คืออยากจะบอกประชาชนว่า คือเราไม่เกี่ยวข้องเลยแต่เขาก็พยายามเอาเราไปเกี่ยวข้องในทุกๆคดี
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจ
มีมีหลักฐานแสดงได้ว่าเกี่ยวข้องไงก็มันมีหลักฐานที่แสดงว่าเกี่ยวข้อง
อืม
มาแสดงกันนะครับก็บอกได้เป็นแค่วิทยากรนะครับเป็นแค่วิทยากรแล้วก็ทำโฆษณาให้เขาแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย
วันนั้นที่มาเป็นวิทยากรพูดเรื่องอะไรอะคะฟิล์มโน้มเป็นการโน้มน้าวหรือเป็นการอะไรที่มันจะ
ก็
ไม่มีเลย
ไม่เกี่ยวกับนะ
สามารถแบบโยง
ไม่มีเลย
บล็อกเชน
กันมาได้อะไรเงี้ยเป็นเรา
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ก็เรามีความรู้เรื่องนี้ครับเราก็พูดแค่เองเหมือนคนรุ่นใหม่ทุกคนแหละครับเอ่อที่รู้เรื่องบล็อกเชนเลยก็พูดแค่
ความรู้ของบล็อกเชน
คดีนี้
คือแล้วเราไม่ได้มาคนเดียวไงครับ ก็มีวิทยากรเยอะแยะที่เขาจ้างกันพูด คือต้องต้องให้เขาไปศึกษาประวัติผมดีๆว่าผมทำอะไรมาก่อน อย่างน้อยคือผมก็เป็นอาจารย์ที่พูดเรื่องการตลาด เขาคือเขาไม่รู้ว่าผมทำอะไรไง ผมมีบริษัททัวร์ผมเป็นวิทยากร ผมพูดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็คิดว่าผมไม่มีรูปกับบริษัทไหน ผมพูดพันบริษัท จะมีสักสิบบริษัทที่เขาไปคดีความกันอยู่ เขาก็เอาไอ้สิบบริษัทนั้นมาพูด เพื่อยึดเครดิตเราในสังคม ผมว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ค่อยแฟร์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทุกเรื่องก็อยู่ที่อาจารย์ประมาณหมดละ ครับ
แสดงว่าคดีนี้มันไม่ได้สร้างความกังวลใจให้เราใช่ไหม
ผมไม่เคยกังวลใจ
ไม่มีเลย
ในแง่ที่ว่าแบบ
เลยสักคดีหนึ่ง อยากจะบอกเลยครับ ไม่เคยกังวลใจเลยสักคดีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่จะไปทำแบบที่เขาพูดกัน แล้วตั้งแต่ผมเป็นฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย เอาตั้งแต่ผมเกิดมาเลย ผมไม่เคยทำอะไรผิดเลย ต้องบอกว่าคือผมเคารพกฎหมาย แล้วก็อยู่กับประชาชนมานาน ผมจะเอาตัวเองไปทำผิดทำไม แต่สิ่งที่เขาพูดพยายามยึดเครดิตเราเนี่ย คือมันไม่ถูกต้อง ครับ
ที่เขายืนยันว่ามีหลักฐานเป็นหลักฐานเออ
กับสิ่งที่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มทางเขาก็มั่นใจเหมือนกัน
ไหนล่ะครับหลักฐาน พี่ๆเคยเห็นหลักฐานไหมครับ
เขายังไม่ได้ออก
อ่าผมถามกลับผมถามกลับไปแค่นี้ครับว่าทุกคนเคยเห็นหลักฐานไหมครับ
เคยเห็น
ไหนล่ะครับหลักฐาน
เคยเห็นอะไรบ้างครับ
แต่พี่ฟิล์มก็ไม่เชื่อว่ามีหลักฐานจริงๆถูกไหมคะ
มันไม่มีเพราะผมไม่เคยทำไงครับผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาจะพูดทำไม
หรือเราอยากให้เขาเอาหลักฐานออกมาเลยไหมจะได้ชี้ชัดไปเลยว่า
เก้าดิ
สุดท้ายแล้วแบบ
ก็รออยู่
อ่า
ครับ
รออยู่
ใช่ครับใช่
รอมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย รอมาอยู่เป็นเดือนแล้วแล้วรับปากผมบอกว่าไอ้คดีไอ้ที่จังหวัดตรังอ่ะไอ้หกสิบล้านอะไรเนี่ยจะฟ้องภายในกุมภาพันธ์เนี่ยเขามีทนายความสี่คนเก่งๆใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะร่างฟ้องมาเลย ไอ้หกสิบล้านเนี่ยเนี่ยรออยู่นี่จนหมดเดือนกุมภาพันธ์แล้วยังไม่เห็นเงาเลย
จริงๆเราพอจะทราบไหมว่าเขาหลักฐาน
คืออย่างนี้คือวันนี้อยากวันนี้อยากพูดสั้นๆว่าคือผมไม่อยากให้ สื่อมวลชนหรือว่าทุกคนเนี่ยเอาว่าเป็นกลุ่มผู้เสียหายตกไปเป็นเครื่องมือ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วสังคมเราอ่ะเราต้องช่วยกันทำให้มันน่าอยู่ขึ้นนะครับ คือเราไม่ควรตกไปอยู่ในกระบวนการหรือ อะไรที่เขาพยายามจะทำ เพราะงั้นเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังและทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นดีกว่า คือวันนี้เอาเอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแล้ว ลองมองย้อนกลับมาดูครับว่าสิ่งที่ผมโดนกระทำอยู่มันคืออะไรแต่ว่าเห็นว่าผมเป็นคนไม่พูดเห็นว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยออกมาพูดอะไรจริงๆแล้ว คุณก็ไม่ควรมากระทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเคารพกฎหมายกันดีกว่าครับบ้านเมืองจะได้น่าอยู่ขึ้น
คิดว่าหลักฐานนั้นน่าจะเป็นอะไรอะคะเพราะตัวเขาก็มั่นใจว่าเขามีหลักฐานเด็ดอะไรเงี้ย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับคือเขาไม่มีอะไรเลยครับก็เห็นบอกว่ามีอ่าอะไรเส้นเงินเส้นเงินก็ไม่ได้เกี่ยวเลยครับแค่เส้นเงินบริษัทสอที่จะโอนมาชำระค่าจ้างค่าอะไรต่างก็มีแค่นั้นไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่าวิทยากร ค่าจ้างก็คือค่าวิทยากร
ค่าวิทยากรไงค่าวิทยากรค่าทำโฆษณาไง
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อเหรียญการเทรดการอะไรไม่เกี่ยวกันเลยไม่มีเลยไม่คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยครับรวมทั้งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เสียหายที่ที่มาเป็นโจทก์ฟ้องในคดี หรือว่าคนที่ไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรที่กองปราบอะไรต่างไม่มีเลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยครับ
อาจารย์ได้เช็คหลักฐานทุกอย่างของลูกความของฟิล์มแล้วใช่ไหมอาจารย์
เบื้องต้น ก็เช็คจากเบื้องต้นนี่แหละครับ
คือผมพูดได้เลยครับว่าถ้า
คือยังไม่ได้ไม่ได้ว่าว่าความนะแค่เช็คเบื้องต้นก็เห็นแล้ว
อ่า ครับคือถ้าอาจารย์เขาไม่ชัวร์เขาไม่รับหรอกครับ
อ่า อืม
แล้วอย่างนี้ครับพี่ๆคือที่ผมเน้นย้ำเนี่ยว่า อย่าอย่าใช้สื่อให้เป็นเครื่องมือในการทำลายคนคนหนึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้ที่สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดตลอดแล้วเวลาสี่เดือนเนี่ย ทุกหน่วยงานเช็คผมหมดแล้วครับพี่ ทุกหน่วยงานครับเช็คผมหมดแล้ว ผมยังยืนอยู่ตรงนี้เลยเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดไงครับผมบริสุทธิ์ใจไม่จำเป็นที่ผมจะต้องออกมาพูด แต่ว่าวันนี้คือผมอยากให้ให้ดูครับดูเจตนาของคน แล้วก็ให้ดูการกระทำของคนแค่นี้คุณก็จะเจอความจริงครับว่าคืออะไร แค่นี้ครับ
ขออัปเดตเรื่องประเด็นดีเจแมนกับใบเตยค่ะฟิล์ม
ครับ
ซึ่งล่าสุด ที่แบบดีเจแมนหลุดชื่อฟิล์มในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราได้ดูเทปนั้นไหม
ครับ ได้ดูครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะพอดูแล้ว
ก็ผมผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับแต่ก็ไม่มีอะไรคือผมบอกว่าคือออกมามั่วเนี่ยคือคุณก็ต้องรับผลกรรม ก็แค่นี้ ครับทุกอย่างก็อยู่ที่อาจารย์แล้วครับเดี๋ยวไงค่อยว่ากัน
ในกรณีที่เขาหลุดชื่อฟิล์มออกมาค่ะ มันก็ทำให้หลาย ๆ คนช็อกแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะเนาะเออตัวเรา
ครับครับครับ
มันสร้างผลกระทบกับเรายังไงบ้าง
จริงๆถึงจะหลุดชื่อหรือว่าอักษรย่อหรือว่าพูดการแบบเปรียบเปยอะไรเงี้ยคือถ้ามันมั่วครับมันก็ต้องโดนดำเนินคดีหมด ก็แค่นั้นเอง
แสดงว่ามันก็คือไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะ
ไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องครับลองก็ถ้าเป็นความจริงแบบนี้ใบเตยคงออกมาพูดแล้วมั้งครับ
แต่การหลุดชื่อแล้วก็แบบยืนยันว่ามีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟิล์มหลาย ๆ อย่างคนก็มองว่าแบบมันก็ค่อนข้างจะมัดเราไปไปเบื้องต้นแล้วแหละ
มันก็ยึดเครดิตกันไปเรื่อยครับ คือมันเป็นขบวนการผมบอกไงผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วมันเป็นขบวนการเพราะฉะนั้นแบบหยุดสักทีเถอะครับการทำแบบนี้
คือคือคนที่จ้องจะก็จะอ้างว่ามีพยานหลักฐาน
อืม
มีพยานหลักฐานเยอะ แล้วก็มีเรื่องราวที่ไปก่อกรรมทำเข็นทำคดีขึ้นมาแยะนะครับ ทั้งทั้งที่มูลคดีที่เข้ามากล่าวอ้างแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับฟิล์มเลยนะครับแต่ก็เอามาสร้างเรื่องให้เกิดความเสียหาย เรื่องอย่างนี้นะครับก็ก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เวลาพอได้ยินได้ยินเรื่องนี้มาพอมันเป็นส่วนที่ทำลายชื่อเสียงของฟิล์มปั๊บเนี่ยก็ช่วยกันประโคมข่าวเรียกเรตติ้ง อย่างเรื่องเจ็ดล้านสิบสี่ล้านเนี่ย เห็นเลยเป็นแผนเลยครับออกรายการแฉแพมๆมาหน่อยพอรุ่งวันออกรายการเที่ยงวันทันทันเหตุการณ์ ออกปั๊บแพมชื่อเสียงฟิล์มมาพอแพมชื่อฟิล์มมาเสร็จปั๊บปั๊บตอนบ่ายถล่มทุกช่องเลยสื่อทุกช่องช่วยกันถล่มกันหมด มันเหมือนแผนทำลายชื่อเสียงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครนะครับเป็นหัวโจกหัวเรือนะครับที่ทำลายกันแบบนี้นะฮะ
ก็คือฟิล์มยืนยันอีกรอบใช่ไหมว่าไม่ได้เรียกเงินจากใบเตยและแมนคนละเจ็ดล้าน
ไม่เคยครับ
อืม
ไม่เคย
ค่ะ
ถึงแม้เขาจะหลุดชื่อเราในรายการแล้ว
ผมก็ว่าเขาก็ต้องได้รับผลตรงนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่ายังไงเราก็ดำเนินคดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือผมก็กำลังมองอยู่เพราะว่าหลังๆมาเขาก็โอเคครับเขาก็ไม่ได้อะไรผมก็พร้อมที่จะให้อภัยนะครับเพราะว่ายังไงก็เป็นพี่น้องกันแต่ว่าคืออะไรที่มันเกินเลยไปผมผมเตือนเสมอครับว่าอะไรที่มันเกินเลยไปก็ต้องรับผลกรรมตรงนั้น
อืมอันนี้คือพี่พิมพ์จะดำเนินคดีจริงๆเลย
ส่วนฝ่ายที่
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากัน
ส่วนฝ่ายที่บอกว่ามีหลักฐานว่าพี่ฟิล์ม
ก็
มีการโทรหาหลายครั้งด้วยอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยอะไรพวกนี้ถ้าเกิด
อยู่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไหนล่ะครับหลักฐาน
เขาสามารถเก็บหลักฐานนั้นมาได้ล่ะคะฟิล์ม
ก็พูดกันกันกันกี่รอบต่อกี่รอบผมไหนล่ะครับหลักฐาน ทำไมมันมีแต่การแบบมาพูดไปเรื่อยแบบนี้คือเมื่อไหร่มันจะจบสักทีคือเห็นเห็นว่าเราเงียบเห็นว่าเราไม่ทำอะไรแต่ทำไมต้องมารังแกเราผมไม่ผมไม่เข้าใจ
เราอยากให้เอา
คุณบอกว่าคุณอยากสงบแต่ว่าทำไมคุณถึงไม่หยุดสักทีคุณบอกว่าคุณไม่ได้ติดใจอะไรกับผมคุณไม่ได้มีอะไรกับผมเลยนะแต่ทำไมคุณถึงโจมตีผมทั้งที่ผมไม่เคยทำอะไรใครเลย
อืม
ก็คือณตอนนี้เรารู้สึกว่าถ้ามีให้เอาออกมาเลยใช่ไหมหลักฐาน
คือเพื่ออะไรคุณต้องการอะไรใช่ครับ
ตอนนี้มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อถูกไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องดูสิครับผ่านมาสี่เดือนแล้วว่าไหนล่ะครับสิ่งที่เขาพูด
ก็ฟิล์มเป็นเหยื่อไงก็พาคนที่ไม่รู้จักอ่ะเกลียดฟิล์มกันไปหมด
<laughs>
บางคนไม่รู้จักเลยไม่เคยคุยกับฟิล์มเลยเขาเข้าใจว่าฟิล์มเป็นคนไม่ดีเหมือนที่เขาพูด
หาว่าผมแบบเป็นคนไม่ดี
เหมือนที่เขาพูด
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
นะครับ
สุดท้ายแล้วหลังจากเนี้ยเขาเอาหลักฐานออกมาจริงๆแล้วคะฟิล์มเราจะทำยังไงถึงถ้าเขามี
ก็รอดูอยู่
อ่า
จริงๆอ่ะ
ก็รอดูอยู่
รอดูครับ พี่ก็จะได้รู้ด้วย
ก็คิดว่ามันไม่มีไง
<laughs> พี่ก็จะเห็นด้วย
เนาะ คิดว่าไม่มี
สังคมก็จะเห็นด้วยครับแม่ก็รออยู่ดูอยู่เนี่ยฮะ
คิดว่าเป็นข้ออ้างลอยๆเพื่อจะทำลายชื่อเสียงไงผมมีหลักฐานผมมีหลักฐาน
เราเราคิดว่ามีคน
ให้จบแบบตัดใจความเลยบอกว่า
ในการ
คือถ้าวันวันหนึ่งความจริงมันปรากฏอะครับเพราะวันนี้ ผมก็กับอาจารย์ประมาณเนี่ย ก็วิ่งหาความจริงกันอยู่ แล้วก็ส่งทุกความจริงเนี่ยให้ทุกหน่วยงานดูหมดแล้วเห็นว่าผมเงียบๆไม่ใช่ว่าผมอยู่เฉยๆนะครับผมเอาทุกหลักฐานส่งให้ทุกหน่วยงานดูหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอวันนั้นนะครับที่มันปรากฏ จะมีใครบ้างครับที่เห็นใจผม
อืม
ผมโดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วมันผ่านไปกี่ปีพอมาตอนหลังผ่านไปปีสองปีก็เพิ่งมาเห็นใจผม
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมรอได้ก็เป็นว่าเดี๋ยวรอวันนั้นที่ความจริงมันปรากฏยังไงก็เห็นใจผมพ่อแม่ผมและสิ่งที่ผมโดนด้วยนะครับแค่นั้นเอง
อืม
ขอบคุณนะครับ
อ่ะพี่คดีที่เราฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยกับพี่แทนคุณล่ะคะตอนนี้ยังไงบ้างแล้ว
ก็ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะยื่นฟ้อง
อืม
เตรียมยื่นฟ้องยื่นฟ้องเองนะครับเพื่อจะไต่สวนมูลฟ้องในเดือนถัดไปครับ
ถ้าเขาฟ้องกลับก็ไม่สนไม่กลัว
ก็ไม่สนใจฟ้องกลับก็ฟ้องมาครับ ถ้าฟ้องกลับมาเอาความเท็จมาฟ้องผมก็โดนก็ต้องโดนผมอีก นะครับเดี๋ยวไม่ว่าความในศาลก็รู้ครับอะไรคือความเท็จอะไรคือความจริงเพราะถ้าเบิกความเท็จโทษหนักเข้าไปอีกเอานี่ก็ช่วยกันไม่ได้นะครับเตือนกันแล้ว นะครับเมื่ออยากจะเมื่ออยากจะเอ่ออยากจะลอง ก็ได้ครับทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับแต่โอ้โหรู้ดีเหลือเกิน ก็ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ฟิล์มขอภาพนิ่งนะคะ
ฝั่งนี้พี่ลมแรงมากฝั่งนี้
ได้ลมแรงมาก
ลมแบบโอ้โห
หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับ
อากับหลานลุยกันทุกที่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอเคครับไปกันนะครับ
อาจารย์ฝั่งนี้ไหม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม ได้ครับพี่
ครับได้